สวัสดีค่ะ นินะคะ จากช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงนะคะ วันนี้หน้าใสหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าใช้ Beauty App ค่ะ <laughs> โอเคค่ะ รอบนี้นะคะ นี่ขออนุญาตมาบอกบุญนะคะ ขออนุญาตเป็นสะพานบุญเนาะ ก็คือตั้งแต่เป็นไกด์มาเนี่ย เป็นสะพานบุญให้กับทางวัดวาอารามมาก็เยอะแล้วนะคะ รอบนี้ขออนุญาตเป็นสะพานบุญช่วยเหลือเพื่อนพี่น้องบนดอยที่เป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ ก็คือวันที่ 3 วันที่ 4 มกราคมที่จะมาถึงเนี่ย กลุ่มคุณหมอกรีนเมาน์เทนนะคะ เขาจะขึ้นไปบนดอยกันอีกรอบหนึ่ง ก็คือทุกๆปีเนี่ย กลุ่มคุณหมอกรีนเมาน์เทนเนี่ย เขาจะออกเดินทางไปช่วยเหลือพี่น้องที่อยู่บนดอยกันนะคะ จะช่วงประมาณตุลา พฤศจิกา ธันวา มกรา กุมภาเนี่ยค่ะ แต่ปีนี้เนี่ยเขาต้องพักกิจกรรมทุกอย่างเลย หนึ่ง เนื่องจากโควิดนะคะ สอง ก็คือประเทศของเราวุ่นวายหน่อยหนึ่งนั่นเองนะคะ รอบนี้เขาจะกลับมารันใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็จะไปกัน กลุ่มคุณหมอกรีนเมาน์เทนนะคะ ส่วนตัวนี้โดยส่วนตัวนะคะ นี่นับถือมากๆเลย นี่เคยไปกับพี่เขา 3 ทริปนะ 3 ทริปเนาะ ก็คือนี่ลงคลิปไว้อยู่นะ ถ้าท่านไหนเคยดูคลิปเก่าๆของนี้ที่ไปกับกลุ่มคุณหมออาสาสมัครกลุ่มกรีนเมาน์เทนนะคะ ก็จะเห็นว่าแต่ละหมู่บ้านที่คุณหมอเขาไปเนี่ย เป็นหมู่บ้านที่ hard to reach area เป็นหมู่บ้านที่ไปยากมาก รถใหญ่เข้าไม่ถึงนะคะ ขับมอเตอร์ไซค์กันไปเนาะ แล้วก็ไฟฟ้าไปไม่ถึง แล้วก็ความช่วยเหลือจากทางอันเนี้ยไปไม่ถึงตรงนั้นนะคะ <laughs> ไปไม่ถึงตรงนั้นเนาะ ซึ่งนี้ไปมาแล้ว 3 ทริป นี้ก็ได้สัมผัสนะ จริงๆว่าคุณหมอเขาอะคือแบบช่วยเหลือจากใจจริงๆนะคะ กลุ่มนี้ที่ก่อตั้งขึ้นมาก็คือช่วยเหลือด้วยกำลังกาย แล้วก็กำลังทรัพย์ของตัวเอง จนแบบค่อยๆโด่งดังขึ้นมา คนก็เริ่มมาบริจาคมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้คุณหมอเขาก็ไม่ได้ขอมานะ นี่อาสานะ <laughs> นี่อาสาขอเป็นสะพานบุญเอง ก็คือมาบอกกล่าวเผื่อท่านไหนอยากจะร่วมทำบุญนะคะ ช่วยเหลือพี่น้องชาวแอ่นบนดอยกันด้วยนะคะ หมู่บ้านพี่น้องชาวแอ่นที่จะไปวันที่ 3 วันที่ 4 รอบนี้ก็คือวันหนอง วันตินทาด แล้วก็วันคานะคะ ซึ่งทั้ง 3 หมู่บ้านนี่คือรถใหญ่ไปไม่ได้เลย คือเป็น hard to reach area เนาะ แล้วแต่ละหมู่บ้านก็เขาก็จะมี เรียกยังไงอะ คนในพื้นที่ที่จะใช้คำนี้ละกัน ขออนุญาตใช้คำนี้ละกัน คนในพื้นที่ที่ปกปักรักษาเขตแดนของเขานะคะ ที่ไม่ใช่รัฐบาลกลาง ใช้คำนี้ละกันเนาะ ทีนี้เขาก็จะมีแบบนั้น การที่คุณหมอเขาจะเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องชาวแอ่นในหมู่บ้านได้เนี่ย คุณหมอเขาก็ต้องขอผู้ใหญ่ให้ช่วยเหลือ ประสานงานไปทางฝั่งนู้นนะคะ ถ้าฝั่งนู้นอนุญาตแล้วนะคะ ก็จะมีเหมือน ชาวบ้านเนาะ 7-8 คนขับมอเตอร์ไซค์ลงมารับเรานะคะ ก็ขึ้นเขาลงเขาเนาะ เหมือนคลิปเก่าๆ ที่ถ้าท่านไหนดูคลิปเก่าๆ ของนิก็จะเห็นนะคะ เป็นหมู่บ้านที่ยังไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวเข้าไป เนื่องจากความปลอดภัยด้วยอะไรหลายๆ อย่างด้วยนะคะ กิจกรรมหลักๆ เลยของกลุ่ม Green Mountain ก็คือ 1 นะคะ ไปรักษาฉีดยาให้กับคนป่วย 2 ก็คือไปถอนฟันอุดฟันให้กับคนป่วยนะคะ คนป่วย <laughs> คนไข้ <laughs> คนไข้นะคะ 3 ก็คือไปแจกยาข้าวปลาอาหารแห้งนะคะ 4 ก็คือไปแจกขนมเด็กๆ แล้วก็ให้เด็กๆ เนี่ยกินยาถ่ายพยาธิกันทุกคนเลยนะคะ ก็ถ้าท่านไหนอยากจะร่วมบริจาค อยากจะร่วมทำบุญนะคะ ก็ติดต่อมาที่นิได้เลยนะคะ เพจ Ni Nin เชียงตุงเนี่ย นิก็เข้าไปเช็คข้อความอยู่นะ แต่เนื่องจากว่านิเป็นแอดมินเพจอยู่ประมาณ 7-8 เพจอะ ฉะนั้นเวลาข้อความเข้ามาอย่างเงี้ยเนาะ แล้วข้อความใหม่ๆ มันเข้ามาเนี่ย นิก็ไม่ทันได้ไปเช็คอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นเดี๋ยวนิจะวางลิงก์ Facebook ส่วนตัวของนิไว้ข้างล่างนะคะ ก็ติดต่อมาได้นะคะ ท่านไหนอยากจะร่วมบริจาคทำบุญก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ก็วันนี้ลาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ